ครับ สวัสดีครับ นาวินนะครับผม วันนี้ก็ผมก็ได้มาเลือกใช้บริการนะ มงคลออโต้เซอร์วิสมาใช้บริการติดแก๊สที่นี่ ครับ ทำไมผมถึงเลือกติดแก๊สที่นี่ ต้องเล่านิดนึง เพราะว่าด้วยรถคันแรกของเราอ่ะ เราก็ต้องมีความแบบว่าทนุถนอมหวงอะไรเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ผมก็ เข้าไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแก๊สรถยนต์เนี่ยเยอะมากครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ เราก็หาที่ติดที่แบบว่าที่เขาบริการดีๆ ไม่ว่าติดตั้งดีบริการหลังการขายดีๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไปดูมาจากหลายที่มาก ก็สรุปลงตัวที่มงคลออโต้เซอร์วิสนี่แหละครับ เพราะว่าจากการรีวิวของลูกค้าที่เขาใช้บริการจริง อันเนี้ยครับ เพราะว่า โดยเฉพาะ <laughs> รีวิวจาก Google Map เนี่ยเชื่อถือได้มากเลยนะครับ จากสถานที่เนี่ยแล้วก็ของมงคลอ่ะได้สี่ดาวกว่าเกือบห้าดาวเกือบเต็มเลยนะ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องดีแน่ๆ ถ้าไม่ใช่นั้นอ่ะคนเขาไม่ให้ดาวเยอะหรอกใช่ไหมครับ
แล้วมาจริงเราเป็นยังไงบ้าง
มาจริงแล้วก็ประทับใจครับ ตั้งแต่เอารถมาถึงเนาะตั้งแต่เอารถมาถึงก็มีพนักงานรับรถให้คำแนะนำทุกทุกอย่างเลยครับ เพราะเราเพิ่งมาครั้งแรก เขาก็บริการดีครับ เอาใจใส่ลูกค้าดีมาก ให้คำแนะนำดีทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
แล้วสถานที่ความเป็นมาตรฐาน
ความเป็นมาตรฐานถามว่า ความเป็นมาตรฐานที่นี่เป็นยังไง ด้วย คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศูนย์รวมอ่ะนะเขาทำทุกทุกอย่างตรวจสอบสภาพรถเอ่ยทำอะไรเอ่ยเนี่ยหลายอย่างมาก ผมก็อีกเป็นช้อยหนึ่งที่ผมเลือกที่นี่ด้วยเพราะว่ามาที่นี่แล้วมันจบทุกอย่างไม่ว่าเป็นตรวจสอบสภาพรถต่อไปเราก็ต้องทำถูกไหมครับ ก็เลยเลือกที่นี่ ครับเรียวจริงๆ
แล้วเอ่อเข้าโครงการ pt ไหม
ผมเข้าโครงการ pt ด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งด้วยสำหรับให้คนที่ติดแก๊สแล้วอ่ะเราประหยัดหนึ่งต่อแล้วใช่ไหมครับ ก็คือจากราคาน้ำมันเป็นราคาแก๊ส แล้วก็ยังได้ส่วนลดค่าแก๊สอีกลิตรละหนึ่งบาทอีก หลังจากที่เราเติมแก๊สที่ปั๊ม pt ครับผมสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ลิตร อันนี้ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ เพราะเราต้องใช้อยู่แล้วครับผม
วันนี้นำรถอะไรมา
วันนี้ผมนำรถ Suzuki XL-7 ครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะรถอเนกประสงค์
ปีอะไรเอ่ย
ปี สองพันยี่สิบ ครับผม
ค่ะ แล้วทำไมถึงมาติดแก๊สล่ะคะ
ทำไมผมถึงเลือกติดแก๊ส เพราะว่าผมอ่ะตอนที่ผมซื้อรถอ่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตอนนั้นน้ำมันลิตรละ สิบแปด บาทนะครับ อี ยี่สิบ สิบแปด บาท แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลิตรละ สามสิบแปด สามสิบเก้า จะสี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ก็แบบว่าเมื่อก่อนเราเราเติม เจ็ดร้อย บาทเต็มถัง เดี๋ยวนี้อ่าห้าร้อย บาทเนี่ยยังเกือบไม่ไม่ถึงครึ่งถัง ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงรถเราก็หมดอ่าประกันวารันตีแล้วอ่ะเนาะ
อืม
เจ็ดหมื่นกิโลแล้วก็เลยว่าอ่ะเอามาติดดีกว่าครับผมเพื่อความคุ้มค่าของตัวเราเองนี่แหละครับ
งั้นฝากแนะนำลูกค้าที่ยังลังเลอยู่
สำหรับคนที่ยังลังเลนะครับ เพราะว่าผมถามว่าตัวเองอ่ะลังเลไหมผมลังเลมาสองรอบแล้วนะครับ ตอนแรกก็คืออ่าซื้อรถมาสองปี แล้วผมคิดว่าจะเอามาติด แต่ตอนนั้นก็ลังเลเรื่องของ warranty อะไรอยู่ แล้วก็อ่าความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมได้ยินว่าวลีนี้แล้วผมรีบมาติดเลยนะฮะ ติดก่อนประหยัดก่อนครับ อันนี้ใช้ได้ผลจริงนะครับ เพราะว่าประประหยัดตั้งแต่ลิตรแรกที่เราใช้ ปัจจุบันอ่า อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบแปด บาท แก๊สอ่าลิตรละ สิบห้า บาทนะครับ ตัดสินใจกันดีๆนะครับ โอเค
ค่ะที่ไหนเอ่ย
ครับ ครับที่มงคลออโต้เซอร์วิสครับผม